นี่เป็นคลิปอ่าสุดท้ายแล้วกาลาอ่าพ่อแม่พี่น้องเอซอ่ะกอดกันให้เอซเพื่อนชื่นใจน้ำแน่นาะคมหักคมแพงเออได้ๆๆๆลาลาตายได้โง้ได้เหยียดไดยบ๊ายบายเออด้าวว้าว แกเวียงสิลืมสิลืออยู่งัวบ่เห็นชะบ่เอาก็เจ้าไปย้ายกรรกันกับเฮาบ่ฮนเด้ลืมอันนี้นั่นสิเมื่อปะได้อเวียงเอ้ยตื่นิงมาบัดลงว่าภายย้างัวเอื้อยไปพุ่นว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลานาทีตอนนี้ก็ถือว่าอ่า คําแล้วบาทนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่อตาเองก็คือสิได้พากันกลับบ้านกับองก่อนก่อนสิกลับบ้านกับซองก็นีแลว่าซั่นเนาะให้เพ่นเก็บเืองเก็บของอ่าช่วยกันเข้าไปไว้ในก่อนพี่น้องเอยอเนาะมาแถวพี่น้องเอยรถเพ่นอ่า้างดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดี ับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําพี่น้องเอ้ยกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบาตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็ยู่ว่าอ่าเพิ่นะชงสการเนาะยาูหือว่ายพ่อแล้วแพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเอ้ยเียงะฮะเฮ็ดหยังอะนะเปกบ โน้หองเฮ็ดแปกมันจะมืดอะไรอยงไางเวียนโน้ยะ่างเป็โน้โอ้ยมุงเงแงมขึ้นมาพี่เขาบอกว่าพี่ขึ้นมาพี่มันเวนางพี่เก็บเครื่องเก็บคลองเขาไปชชอยกันได้ดอกชาเล่งนะขึ้นมาทึงพี่เออเออ โย่เห็ดบางงงมันยิงอยู่ถือเลขเล็กอีชื่อเอ็มเลี้ยวสิกออเนาะมามาสีกับป้าได้ไหมบาทนี่เพราะว่าได้ยินสาวนางว่ากับสิไปเวียกไปงานอลไรนั่งน้อยแบบสิบุมีโอกาสอ่าได้ขึ้นมาหากันเออพี่น้องเนาะเออเออป้าทุกบาทนี่ เพื่อนเอาให้เลยก็เก็บจัดแจงไว้เลยด้อตัวตัวนุ่ๆกินนั่นเด้อึอ่าสบายดีดูนังสบายดีสบายดีดูสบายดีไหมเออจักกี่บ่แม่์จะพาไปหาเงินล่ะหืมจักกี่บ่เอาชิมไอมาได้ชิเห็นบบบนี้ฮะโอ้บหพูดกินฮอดกันบ่บบบนี้กินฮอตอยู่บ่เอออืมอืมเอามีแต่ว่าจังไงกับ อ่าถ้าว่าไปได้ดิบได้ดีก็จะลืมไม่เพียงเด้ออ่าหักแพงกันคือเก่าแหละแต่ว่าลืมเนาะอือลืมลมหายใจก็คือครูนี่เออแ้เอม่อ่าอ่าอ่าแต่ว่าลมหายใจกันคัดบอกกับทำหัวคู่ชีวิตผรูหนึ่งอ่าคู่ชีวิตผรูหนึ่งเนาะมือสีไปก็จะสงอยู่สภาพใดนะอ่าสภาพไทยสีหายก่อนไทยอืมระหว่างในเรื่องเล่นหายคิดถอดเนาะหายแหละถอดเลยอ่าแต่อืม ปพอมูสิไปหาเวียดดีง่ายเลยข้อใหญ่ก็คือข้อใหก็อย่างอะไรอย่เงยเนาะเคยอยู่หนุนการเคยตื่นนอนมากเคยขิ่เขาสีน้ำเงินนะก๋าชีเลยมีกระเป๋าอมแอมเลยเนาะเป็นยป้าเดยเอาเลยบาทนี่ให้นะเออเวียงจะให้ด้วยไม่ต้องสูบท้งสองและทั้งข้าวแล้วกับท้งสาวเรียงอะไรไม่ต้อัผ่นการเพียบเพียงทำกันนั่นแหละจดีกว่าที่ห่างไกลกันอย่างกันติดต่อหากันคือคเราบุนี่ก็บ่มีผัว ปุ่นี่กับปมีผัวเอ้าเนาะก็เลยเข้าแก็บกันคักปัญญังบ้านนี่นี่แหละเออเวียงเราจัะวอาโยบอตาว่าชาวบ้านเป็นชาว่าสุ่มข่อยนั้นอ่าเป็นผัวเมียกันล่ะวะถ้าเป็นลีกับพีิเป็นผัวพีิเป็นเมียเอาเราเลยเป็นผัวเราเป็นผัวเอ้อเล่นเลยวะอืมชาวบ้านชาว่าเพิ่น2คนเป็ผัวเมียกันเด้ ก็กำหนาทีเพื่อสันทีเมียแล้วแต่ต้งเตยเออหักเพีงแบ่งปันกันเนาะแล้วก็ชาวบ้านว่าก็บริสุทธิชาพื้นออกเนาะโฉมไม่ห้างนะมึงเนาะโงงไม่ห้างโฉงไม่ห้างมาเนี่ยโฉงไม่ห้างปะทะอ่ามาอยู่ร่มกันมาเนี่ยข้าวบ้านยังแต่ว่าคือว่าเนี้นเขาอัน เป็นเข่าเป็นน้ำเป็นน้ำนี่ก็ไหวน้ำนี่ก้อนเนาะเพื่อเจ้าสิไปเนาะแต่ว่าเจ้าสิไปเมื่อไลร่ก็เจ้ากามบันเดทมือนี่เมื่อแรคนบนโงกายันป็งคนอื่นเออนี่แหละบอตาจังว่าเอ้าอันนั้นก็ทำบนทีเดียร์ยังเขาไปเลงเขานะฮะเขาไปเลงเขาแปลว่าเขาว่าคันมาหาบุหิตเขาไปอยากหาคนใหม่เขามาหาสิเดเขาไปอยากไปเขาบ่มีคนเห็นเห็นคนงานเขาเขาไปเลงเขา ็ได้บัดนี้กลกับเขาแล้ว็ดมาอยู่กันปกติก็อยากเตรียมลากับพี่กับน้องกับทุกคนอยู่แล้วก็จําเป็นนะก็เลยในมื้อนี้เลยเห็นหน้าแดดออกมาแล้วแงนี้เนาะแม่เห็นหน้าแดดมีความมันไปไว้อ่าๆๆๆกะครั้งนี้ก็สิได้อยู่แล้วก็คิดฮอดอยู่เนาะแต่ว่าจําเป็นคือกันเนาะ ก็ขึ้นหอด้วยอ่าแล้วบสบายอยู่กินไข่กินนุ่มแล้วคือว่าได้สมัครเบียกน้องเพื่อนอีกน้องก็ต้องได้ไปแม่สมัครเบียกกับอีหย่างกับเพื่อนแต่ว่ามีคนแดงอยู่ก็กินทต่คนงานของเพื่อนนะก็มีหลายจุดประสงค์เหมือนกับหน้าไม่เดิมเป็นไปได้เขาก็อยากให้ไปแต่เสมอสมัครสมิธกุร์แล้วเดี๋ยวหาก็โอ้ยง่ายยู่ยังพาลกคนตกยาเรียกแม่ก็เหตุจังไรฉันเนาะพี่น้องคนเฮาพอมันเหนื่อยก็ไปแล้วก็ไป มีแต่ว่าไปเบิ้งอะแล้วมันโอเคพออยู่แล้วก็อยู่พอพออยู่แล้วก็หาชอบบอนไม้แต่ว่าอยู่ใช่ทำ่างานนี่บ่มีบอนสบายดีล่ะแม่เมาเป็นลูกจ้างเคนเดียวแม่ทำมาเป็นลูกจ้างทำมางานนี่เมื่อยเบิ้ดพี่น้องเนาะสิเมื่อยหน่อยเมื่อยลายแต่ว่าบะมันไม่เมื่อยทางงานแล้วก็เมื่อยทางลายสิ่งลายยาวคือว่าอะไรคือจ้างคนว่าเนาะพัตต์แม่ครับที่อยู่ง่ายเนาะครับจะอยู่ย่ายแม่ แต่ว่าแล้วเจ้าก็เคยไปโบไทยนะาโเคยเวียงเด็ดันเวียงเนี่ยก็โบเคยเวียงนัะเกียรแต่ว่ากลายเวียงเกิดไปนี่เคยเคยเคยไปไกใสุดอยู่ขี่ได้เคยไปไกิสุดไปไกรสุดนี่แข่งงานใช่ย่าแข่งให้ย่าไอเพราะว่าพี่น้องก็อยู่พุ่นก็มีเมนบ่ะเออเมนแต่ว่าเราไปเอาปัวอันเอาหลวงปัวอยู่บ้านนั่นไปเขาไปรุ่งเรืองอยู่โอ้แต่ว่าที่เ้าลงเมนนี่เขาก็ชี้ให้ท้าแบบเข้าๆได้สอดแบบหมูด๊อก แล้เคยทุอยู่คุ้นเหตแตแไปตแต่อยู่กับครอบครัวพดองเวเาไปเมื่นี่าอยืมปินวไปยันไกลขีแกมือนยืมทอดขาใกล้กับยา้เปงมทอดเนาะไปเบียบ่ตื่นแต่นอนเด้อ เอา้ามีอย่างก็ให้เจ้าว่าในคลิปนี้แ,แหละอ่าบอกพี่บอกนอก้องเพื่อนๆน้องพอเมื่ออื่นนี่ชาวบาเจ้าว่ามันเด็ดมันยอย่างเจ้าชิได้ไป,ก,ปก็ชิบได้ขึ้นบ้ขนา,ข,าขึ้นมากก็ชิได้ว่าหยอดเตะเวียงเลยป่สิหาผู้เขาให้เอเวียงมีแต่ว่าไอ้ต้นนักับคันวันนะข้าวโบอดอยู่กับคันวานึ้นมากก็ไม่ได้เพลินกันดีเพราวะว่ามีนมาเยี่ยมมาเยี่ยมชาวเวียงชาวมาเยี่ยมมาเยี่ยมพ่อคู่นึงมันก็ดีใจน้ำผ่านน้เป็นวะข้าวโพดดี ไม่กระปากขอโทษขออภัยนำขอ่ากรากขอโทษอขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดไปแล้วหรือว่ายัางบริเกศทงคำบอกเลยว่าจ้าหรือว่าการกระทำเดินตามในการฟูเพิ่นนันว่าหักแพ,งพงลงเพิ่นรอยอยากชอยอยู่กับ<ม>ขอโทษขออภัยนำเนาะที่<ม>อยู่อ่าโอกาสด้านั้นเพิ่นบ่ได้กับขอไปยันตามที่ว่าสมัครไว้ก่อน อ่าเข้าใจอยู่พี่ตองเพราะว่าเขายังมีโอกาสได้หับของเพิ่์มยีน้ำคือการเพราะว่าคือการนะเพราะว่าสาวนางแล้วก็วอาตั้งแต่คลิปแรกอยู่แล้วนะว่าเรานั้นกับบริยูถาวรเนาะมาอยู่สัะเขาวแล้วก็เสียหาเวียกเฮ็ดเสียนะอ่านี่ห้องน้ำเพิ่งเย็นเนาะอ่านี่ห้องน้ำเพิ่งเย็นเพราะว่าเลิกจากลูกจากผัวละคือหู้กันนั่นแหละพี่ตองเลยอ่าคือหูกันที่ผ่านมาอะลรเป็นยังไงเบนแปลว่านี่ก็คือการ เอเห็ดก uh, so ินชิงได้หึ่งบนถุงกต้องบกวนกะขอโทษขออใครดำถุกผูกผูกคนบมื่วาอยู่ในเล้าอยู่ในไทยอยู่ในกระตามทางเห็นกินผ่าตัวใดหัานาทางปูใหญ่ที่ว่าอยากซอยเรือเข้าทว่าแบบว่าเข้าโบยูไปเห็นเกียรเห็นงานนี่ค่ะเคยอยากซอยหลบซอยเรือเข้ากบบซอยได้คือเก่าคำพูดเต็มใจฮานาเดินเดินเดินแต่ว่าเพิ่นว่าเออ้าหากว่าอยากซอยเรือนี่บุ้งขึ้นจักว่าชีปซอยแบบได้เจ้ากับโบยูเนาะเดินเดินเข้ากะ สีว่าบางเพื่อกะสีไปซอยน้ำโอเทาที ah ่ว่าส as ีขันว่าเพิ่นเอาลูกเอาหลวงเต้าหายกับสีไปซอยน้ำเพิ่นกับนีเด้อเด้อเดอบางเพื่อเขาบุญน้ำพาสีไปพบกับพ่อกันจุโตกับเด้อเด้อพระซัมนี่กินไรขนมเนี่ยไอเหี้ยนะกินไรเนาะพอแล้วกระบาดลูกเจ้าได้เวียงวันนี้คือโบเห็นอันผู้ผู้ใหญ่นะอยู่บ้านบ่อยูู่ในต้เเอออยู่ในตู้อาจัรยอืมอืม นไปจะนกเขากิดพักกันเก็บเขาไว้ไปคนเขาซอยกันนี่แหละอ่ายึดกันได้ฉันเสร็จกับปะเลยก็เป็นลายยันเอียงไห้ของอยู่ในคนขีมอคใช่ปะแต่ว่าเป็นอะไรก็เป็นกำลังใจให้ชาวเอียงคนนี้แล้วช่วยิีดเอียงเลาก็บริจาคไปไทยไปคนกันตลอดเออไม่เนี่ยแล้ว่าเอาก็อยู่นอตเลยนะนี่เนอะเป็นว่าชิคกีายชิเอียงได้บนไทยเยอะเลกเออ ได้อือ่าถูกเนอะไปเนี่ยมันเบาแล้วนี่ไปแล้วสีพู้ฮสีอดลูกทุกวันเนาะกาสีคิททอดเนี่ยมือแรกนะสีให้น้ำคันมาไปกับสีให้น้ำผู้นี่แต่แบบมือปลาลูกก็แช่น้ำลูกก็จะแช่ทั้งได้เคยเคยปลาอีบ้างน่การเคยปลากบะทึงขัดสีาเทึงดำทิศนำทรงสมบูรณ์เออบูเล่ กอยู่กับยูไบนอะเาพ่อยู่กับป้าเนาะเาคระเนาแล้วกคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องเอซอะกอดกันให้เอซเพล่นชื่นใจน้ำแน่เนาะความหักความแพง เออนนนนนน้องชายกได้เรี่งไดยนี่คือตะ้าวันท่น้องอ้สุดท้ายด้ยชีไดจากกั้แนมาจากมาอื่นก็ชีไดนอนเกาะกรแตมือแรงมีมีโอกาสเห็ุอย่างเห็ุแล้วเด้อเฮ้ยบเรงดึก อได้พ่อกันเต้าเล้เลยเห็ดยังเชี่บเชบสุกันกินก็เห็ดทีต้มไก่ต้มเลยเห็ดอดาผูกแขนครับจับแขนเอาเป็นเชียวกันก็เป็นิมพมกก็เป็นแ่มาแช่เคี่ยวก็มาชลีอยู่นี่เอาก็ได้น้อเก็เชียวได้แล้ออ้าว ไปไปจไปเก็บเก็บเก็บอ่าเก็บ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 เ่็บเก็บ้กบเก็บเไ็บเก็บเก็บเก็บก็บเก็บเก็บยกเก็บนย็บเก็บเก้บเก็บเเก็บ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 ้กเน็บเกเ้เก็บเ็บเก็บบเกบเบ่เเก็บเกก มาสิไปก็สิไปเพื่อพับรถที่บ่ได้จักบ่ได้บอกผู้ช่างอ่าก็สิได้บอกเพิ่นว่าเออเนาะสาวนางเพิ่นบ่ได้อ่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานอืออ้าวอ่าอ่าเอาสิ่น้องเอ้ยเนาะอ่าเ้าเลยอ่า นี่ค <laughs> well, uh, ับคุณละอ่าจักกีจักกีข้ามมาทางได้ลิบบอเ้เด้้อนี้เด้อโดยโดยเอื้อนงามเอื้อนงามจะหนีหัวเอาหัวเอาเลยเพราะว่ามันหัวเลยเลยน่ะเพดานไันชิลุดิแม่ดานมันชิลุได้เด้หนีมือเงินพื้นเขึ้น เออเพราะว่าแม่ล้คะแม่ันเปื่อยมันสีเปื่อยได้อันนี้มันเปลี่ยนไหมนี่ไม่เรื่อเสลงมาเลยเออเนาะพี่้องเลยจักผู้ใดอะสีโชกอะใหญ่ลันทับอาให้เล่าเนาะจุ๊ตแต่แต่มือมอานเก็บสล็งนี่ก็ได้เปลี่ยนชื่อไหมเลยอินไอสลิงอินไาสล็งนี่เนาะ ท ja, ักท <för> ีว <Avenue> <shot> <eza stakeholder> <m> ่าอังไเลยซาเล่งบึ้มบ้อใคจันใครจะโเห็นรถพ่นปลอยายเนาะบอเชนไค้กินก็กินผู้เดียวเนาะจางเปลยนอย่างเลยเอาอย่างเลยเนาะเจ้ากี่ฟกินนะอใครเนี่ยนอนะกันจวแบบไนกอืเบเนาะแต่่เรื่อของบอเชนอืมเกี๊ยวเลยส่วนมาเกี๊ยวันนี้

วางว่าลูกแมาเบิ่งแต่วันนี้มันเช่าหลังเนาะมันไกลขี้ฟุ้นขี้ดินเข่ามันแหละมันยามขี้ตบไปไหนเจ้ามาเบิ่งตำรวจชิบิจับไข่บ้างเป็นนังตำรวจอังกฤษจับน้อยนะนี่น้อยตำรวจชิบิจับบ่างวะตัวนี้เองคือก้นไม้แล้วตัวนี้นี่ไงมันรถเนาะมันมีนี่แหละนี่มันมีแต่เดียวเเออได้ซิกซี่ขิงอยู่สีวายบ้างเนาะใครโยมันเป็นตีนหลัง

<Nhạc> ừ, này ừ. cả đây, đây này lại cái cô Xì, đoạn đoạn này. Này. Ừ, xa ừ, nó cái này hơn cùng ngoài bước cầm ngao của anh tô đây ngổ? Ngổ ngổ? Ngổ. Ngổ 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 đây nè มัวเราจะดูที่ก็หม่เล่นมัวจ็กโตเดี๋ยวจะบอกชาล่งก่อนโตยังมัวจ็กโตมัวสีมัวสีเจ้าบอกมาเอาสีสีจังลูกน้อยน้อยก็ย่านเป็นโตอยู่เขอเรื่ออื่นเพื่อจะเล่นมาจะเอาหายแล้วค่ะเออเปลี่ยนกันบ่ชื่อแม่ใหญ่ซาลิงแล้วเอื้อยซาลิงเจ้าบอกความจริงแม่เอื้อยสมุดว่าอ่ามีอันผู้ใหญ่ซื่อให้เจ้าเสี่ยงงัวเหาเหมืนบอก ย่าเออนั่งดีเนยอย่าอย่าฮะจังใดก็คือเก่าแน่เอ้ยเนาะขึ้นมากกัพอได้อยู่ได้กินขึ้นมาในเด้อมาขึ้นมาชาวนาขีดสุดใต้แล้วลืมเอ้ยว่นทิมงานอ่ะโอ้ยอย่าบอกฉานดีกว่าอย่าว่านี่รอเนาะเนาะว่าเนาะน่องจะบอกคือหลานเจ้าคุณนะเอาหน่ะหน่ะ มประองการนอานันนหมู่กันอะไรอไเคยมาบดแต่ที่แต่นอกนู้เจ้าเนาะตกอนบัมีไบมีเนี่ยนองคนจะใครนะครัเบอร์น้ำมไนเอไเจอกนมาเ่เาอีกันนมากันเนาะไปะไป

โอ้รถวิ่งเยอาเอ้นี่มาเช็ดจอมาเนี่ยเดี๋ยวออกมันดินเหรอเด้อเจ้าเด้อผู้ทยนว่ะเอ้ยอ่างพูเนาะบ๊ายบายว้าวว้าวว้าวโอ้ได้การเยเียงนี่เลยนี่เรากเป็นคนแบบว้าไปนะนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ พ่แล้วก็ได้ทุกชิ้นทุกอย่างแล้วเราก็ได้แล้วก็ว่าพี่เลยแล้วก็ว้าไปที่แหละถือชาก็ถือชาพอถือชาแล้วก็แล้วไปพี่น้องเลยเราเป็นคนว้าตุกตุกปงปงอ่าผูใดเคยหูเคยเห็นแล้วก็โอ้ยนายนี่เป็นนั่นนี่เนาะแล้วก็บบชาแล้วแล้วก็แล้วเอ้ามีแต่ว่าอย่างใดก็พูดแหละแต่ว่ามันยังเว้นอยู่กับชิมุ่งหน่าไปทางเพื่อนอ่าเมตูออส แก็สาบอกสาใบเพื่นพื่นแะที่เองเลย้าเบิ่งตาสมที่ตามมาส้มกันเด้ออาทังนั้นครับฮอ่บ้านนี่นแมนเอ้ยพวหนี่ก็ชั่โมงปนายเลยน่วโมำปลยเออเออเออเนาะเอาเบเวียดอ่าบเวียดอะไรปะเจ้าเจ้าเลยวของค่อยหน่อยกูงูนะเจ็ดิบซีเจ็ดิบีหกิบีไเวว่อยู่นเนาเซนหกจิบซีเปอเซอ่ะ เออเจอบริเว่อฮกิป hm. <quer wa> ีปีขวบแปดชิปขวบลายกูมูนเนาะเอ้าเพราะนั้นกันรุ่นเบิงเนเบิองพี่น้องเนี่ยนะน้ำท่วมปลายเข่าแล้วเลยพี่น้องเว้ยอ่ะคลิปนี้กับพี่มี่ยังไลยดอกพี่น้องนอกฝากพี่ฝากน้องครับมาเบิงมาส้มติดตามมาส้มกดอ่าไล่กุเซ่ให้ในเด้อพี่น้องเด้ออ่ากดมากระดิ่งมากรุงเทนเน่ไดีพี่น้อง